ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับที่บอกว่าต้องเอาให้หนักเนื่องจากไปดูจำนวนของตัวพะยูนกันหน่อยดีกว่าฮะพะยูนนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ใช่ปลานะครับเหมือนกับโลมากับวาฬห้ามเรียกว่าปลาพะยูนห้ามเรียกว่าปลาโลมาหรือว่าปลาวาฬเนี่ยฮะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีปอด มีต่อมน้ำตาเหมือนกับเรามีเขี้ยวมีฟันหางนั้นขนานไปกับพื้นตอนนี้เฉลี่ยเหลืออยู่ในประเทศไทยทั้งสองฝั่งคืออันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยเฉลี่ยแล้วสองร้อยสี่สิบตัวเท่านั้นอาจจะดูเหมือนเยอะนะฮะแต่ถ้าคุณลองมาเทียบแล้วกันเอาเทียบเอาแค่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ตึกเดียวเนี่ยมีคนมากกว่าสองร้อยสี่สิบคนแน่นอน แต่พะยูนนั้นสองร้อยสี่สิบตัวทั้งประเทศไทยสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งสูญพันธุ์ในประเทศไทยนะครับที่อื่นยังมีอยู่ที่เป็นลักษณะใกล้ๆเคียงกันกับพะยูนก็ยังมีอยู่แต่เอาเถอะเราสโคปลงมาเพียงแค่ของที่เมืองไทยเท่านั้นจากเฉลี่ยสองร้อยสี่สิบตัวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าสาเหตุการล่าพะยูนเนี่ยมันมาจากไหนมันมีบางคนที่ล่าเพื่อกินเนื้อแต่ กลุ่มคนพวกนี้น้อยมากเพราะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้มันมีเนื้ออื่นให้กินเยอะ แล้วบางคนเขาก็บอกว่าพะยูนน่ะมันเป็นสัตว์ใหญ่คล้ายๆช้างแต่มันไปอยู่ในน้ำนะฮะดังนั้นเนื้อของสัตว์ใหญ่เขาจะไม่กินอย่างเนื้อช้างอย่างเงี้ยคนจะไม่กินกันเนื้อพะยูนก็เช่นเดียวกันชาวประมงบางส่วนบางพื้นที่ก็มีความเชื่อว่าเขาไม่กินกันครับเนื้อประมงแต่สิ่งที่มักจะเอาไปเหมือนล่าช้างเลย ฆ่าช้างเอางาฆ่าพะยูนเอาเขี้ยวเช่นเดียวกันครับแต่น้ำตาพะยูนเดี๋ยวเราพูดกันต่ออีกอย่างหนึ่งนะฮะคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเขามีความเชื่อกันว่าใครก็ตามที่พกเขี้ยวพะยูนนะ พกเขี้ยวพะยูนเนี่ย ชาวประมงจะพกเขี้ยวพะยูนไปเพื่อเขาบอกว่าคืบก็ทะเลศอกก็ทะเล อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้เมื่อเราแล่นเรือออกไปดังนั้นเราจงพกเขี้ยวพะยูนไว้เพื่อเป็นการป้องกันตัวเวลาพายุมาเราจะได้รอด ซึ่งสมัยโบราณก็อย่างที่บอกแล้วครับยังไม่มีการพยากรณ์อากาศชาวประมงก็เลยพกเขี้ยวพะยูนให้อุ่นใจ แต่ณเวลานี้ขอโทษนะคุณฟังพยากรณ์อากาศคุณก็รู้และขอโทษนะแม้ว่าคุณจะไม่ฟังกรมอุตุนิยมวิทยาไม่ฟังพยากรณ์คุณมีโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงอย่างเงี้ยเรือเรือลำนึงมีเครื่องนึงคุณพยากรณ์อากาศได้ด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำว่าทิศทางที่คุณกำลังจะมุ่งไปนั่นนะความเร็วลมเท่าไหร่มีพายุหรือเปล่ามีมรสุมหรือเปล่าดังนั้นไม่ต้องพกแล้วเขี้ยวพะยูนน่ะเชยมากเหมือนบ้านไหนที่มีเขี้ยวช้างไม่ใช่ครับงาช้างอันใหญ่ๆอยู่เยอะๆที่เขาต้องเปิดให้ลงทะเบียนนะเหมือนกันน่ะมันเป็นอะไรที่ไม่ได้มีพุทธคุณหรือว่ามีอะไรวิเศษมันเป็นเพียงแค่เหมือนฟันของคนน่ะเวลาคุณฟันหักคุณเก็บฟันคุณไว้ไหมเล่า ให้คุณให้คนอื่นไปบูชาไหมเล่าไม่มีฮะดังนั้นความเชื่อนี้ควรจะเอาออกไป อีกอย่างคือน้ำตาพะยูน ถามว่าในทางวิชาการพะยูนมีน้ำตาไหมพะยูนมีน้ำตาเพราะพะยูนมีต่อมน้ำตานะฮะแต่ว่าน้ำในต่อมน้ำตานะมันคือมันน้อยมาก แต่บางทีออกไปขายกันคุณดูสิครับ น้ำตาดูหยงดูหยงดูหลงเนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งของพะยูนซึ่งก็คือพะยูนนั่นแหละเนี่ยประกาศขายกันโต้งๆเลยครับสามร้อยห้าสิบบาทต่อขวดห้าร้อยเก้าสิบบาทต่อขวดเขาบอกว่าน้ำตาพะยูนมันเป็นเหมือนกับคุณใสอะคุณเอาไปใช้ทำยาเสน่ห์ใครก็รักใครก็หลงเอาไปผสมในน้ำมนต์แล้วปะพรมเป็นสิริมงคล เออคิดไปได้ยังไงกันเนาะคือมันไม่ได้มีคือมันคือผมอยากจะให้ หน่วยงานไหนก็ได้ช่วยล่อซื้อซะหน่อยแล้วเอามันมาแยกชนิดสิว่าไอ้ของเหลวในนั้นน่ะมันเป็นน้ำเปล่าสักเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันมีน้ำตาพะยูนอยู่ด้วยจริงหรือเปล่า นะฮะ สามร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทแลกกับชีวิตของพะยูนไม่คุ้มหรอกครับ ผมไปดูความคิดเห็นนะเป็นความคิดเห็นของดรมาโนชครับ ดรมาโนชนั้นเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมซึ่งเป็นสถานที่ที่มีพะยูนเยอะ ท่านก็เคยเล่าให้ฟังด้วยนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ในพื้นที่เนี่ยมันเข้มข้นเหลือเกิน แต่การล่าเอาเขี้ยวเนี่ยเข้าใจได้ว่ายังไงแต่การล่าเพื่อเอาน้ำตาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก เนื่องจากอะไรครับ เขาเคยเห็นภาพภาพหนึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติได้รับโทรศัพท์แจ้งมาว่ามีซากพะยูนตายมาเกยตื้นอยู่ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติไปที่นั่นแล้วเชื่อไหมครับว่าภาพที่เขาเห็นคือภาพชาวประมงแถวนั้นน่ะ ถือไซลิงอ่ะไซลิงเหมือนเหมือนเหมือนกระบอกฉีดยาคุณ จะถามว่ามาทำไมไซไซลิงเอามาทำไมอ๋อบอกว่าจะมาขอน้ำตาของพะยูน มันจะทำยังไงล่ะบอกออกขอเจาะตาพะยูนหน่อย คือน้ำตาพะยูนเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นต่อมน้ำตาของพะยูนนะแต่บางคนเขาหาต่อมน้ำตาพะยูนไม่ได้เขาเอาไซลิงแจะ ทะลุลูกกระตา แล้วไปดูดเอาสิ่งเหลวเป็นของเหลวที่มันอยู่ในลูกกระตามาแล้วก็เอาไปผสมน้ำแล้วก็ออกขาย บางคนขายได้ สี่พัน แบบนี้คือน้ำที่มันเข้มข้นมากๆบางคนขายได้พันหนึ่งบ้างหลักร้อยก็มีบ้างผสมน้ำอื่นคุณจะทำไปทำไมคุณผู้ชมครับบอกโทษกันหน่อยดีกว่านะฮะโทษทันนะตอนนี้มีกฎหมายออกมาแล้วนะครับการลงโทษผู้ที่ล่าพะยูนพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ามาตรา สิบสอง ห้ามผู้ใดล่าสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบห้า ปีนะฮะและปรับตั้งแต่ สามแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โทษเยอะนะครับคุณผู้ชมครับแล้วหวังว่าเหตุการณ์นี้จะจะเป็นอุทาหรณ์แห่งดีเป็นอุทาหรณ์อย่างดีให้กับใครก็ตามที่คิดจะทำปิดท้ายครับ อาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ออกมาบอกว่าต้องดำเนินการอย่างเฉียบขาดต้องตั้งรางวัลนำจับเพื่อให้เกิดการจับให้ได้ต้องร่วมกับหน่วยงานฝ่ายปกครองมั่นคงสืบสวนเร่งรัดประกาศกระทรวงทรัพยากรคุ้มครองทะเลในจังหวัดตรังตอนนี้ผ่านคอรมอแล้วนะฮะอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาถ้าผ่านกฤษฎีกาเดี๋ยวจะเอาเข้าสภาแล้วเร่งรัดทำแผนพะยูนแห่งชาติหรือว่ามาเรียมโปรเจกต์ตอนมาเรียมอยู่เนี่ยมีโปรเจกต์มากมายเกี่ยวกับพะยูนพอมาเรียมไปปั๊บทุกอย่าง stop หยุดนิ่งทำไมไม่ดำเนินการต่อเอ้าดำเนินการต่อครับแม้ว่าจะเป็นสองร้อยสี่สิบตัวแต่โลกนี้ไม่ควรจะสูญเสียสัตว์ชนิดใดไปให้มันสูญพันธุ์โดยสิ่งไร้สาระอย่างเช่นการต้องการน้ำตาไปเป็นของขลังทางไสยศาสตร์นี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ
เขาคิดว่าอะไรนะ พอได้ประพรมแล้วมีพลังพิเศษมีอำนาจอยู่ยงคงกระพัน
พลังพิเศษมีอำนาจ ใช่
นี่มันยังตายเลยเนี่ยพะยูนมันยังตายเลย แล้วจะไปเอาซากมันมาแล้วคิดว่ามันจะช่วยได้
ใช่ เออ
โอเค
ขนาดเจ้าของน้ำตามันยังถูกแทงเข้าเลยอ่ะ
เออ
แล้วเราเอาไปเอาน้ำตามันไปใช้เราก็ต้องถูกแทงเข้าใช่ไหมฮะ
เออ โอ้
อืม
แย่ จัง
No comment เลยอะ
no comment
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงดีใช
ไอความเชื่อทางไสยศาสตร์บางอย่างของคนเรานี่บางทีเราต้องเปลี่ยนนะเราต้อง
่
อืม
เปลี่ยนครับ
อืม
สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ